ครับสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อสุขุสุขคนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ มารับเงินมาขึ้นเงินธกสรับส่วนกลางเนาะครับเนาะบรรยากาศก็คนหลายหลายเนาะครับเนาะ มาเบิ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวคนหลายแห้ง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ มีสมุดครับถ้าก้อนหนาก็เจอจะมีสมุดนะครับเนาะ ทำมือไม่ก็ได้แม่เพราะว่ามือไม่หลาย เนาะ ลองฝากสมุดลงนะครับว่า รุ่น
เรียงคิว
รุ่นข้างหลัง
ปรับเงินเนาะครับเนาะ
เฮ็ดโอนของบัญชีเลยโอนของบัญชีเงินฝาก
ถ้าปรับเงิน
ลองฝากเบิ่งนะครับเนาะ
เพิ่นจะต่อคิวกันยาวเลยเนาะครับเนาะ
หรือว่ามือหลังก็ได้เนาะถึงมาติดต่อหรือว่า ถ้ามี ATM เช็คเบิ่ง ATM หรือว่าสมุดนะครับสมุดที่เพิ่นฝากคู่กันไว้
เออ เออ
นะครับเนาะเพิ่นเขาอัตโนมัติขนมครบเนาะ
สู้ๆนำกัน
เพราะว่ามือ
พากันต่อคิวซะก่อนบ่ต้องลัดว่าซั่นเออ หลายผู้นี่หลายๆปานใดนี่
โอ้ย 14,000
24,000
14,000
14,000เงินเก่าเราหมื่นกว่า
โอ้ ผู้นี่หลายๆปานใดนี่
โอ้ 5,000จ้ะ 5,000 5,000
ครับ มีแต่ผู้มันหมาน
อืม
โอ้
นงรักนาบุตรีเชิญครับ เอาตู้อยู่แต่ผู้ใดมี ATM ให้รอน้อยหนึงถอนก็คือจะรอน้อยหนึงคือกันเพราะว่ามันหลายนะครับเนาะ หรือว่าอยู่นี่ประมาณ200-300พุ่นละ พนักงานการเงินเพิ่นมี2,000นะครับ พี่น้องผู้ลางคนก็เปิดบัญชีใหม่นำเฮ็ด ATM นำ มันก็จะหลายกิจกรรมนะครับเนาะฉะนั้นแล้ว เอาผู้ใดที่ใช้ทุนอีหลีมื้อนี้นะครับเนาะถ้าลูกค้าธกส ก็คิดว่าอยากชำระหนี้มื้อนี้ก็ เลื่อนไปอีก2 มื้อก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้โครงการธนาคารนะครับเนาะชำระดีมีขึ้น โครงการจะเริ่มวันที่15ธันวาคมนะครับผู้ใดชำระดอกเบี้ย นะครับจะได้คืน 20% นะครับ ต่อคนนะครับต่อหนึ่งคนแต่ว่าสูงสุดได้คืนคนละ1,000นะครับเนาะ เป็นของขวัญปีใหม่นะครับ วงเงินอยู่ที่ 1,200 ล้านนะครับ กำหนดชำระฮอด 31 มีนาคม ถ้าเงินบ่เบิดก่อน
ครับพี่น้อง เพิ่นต่อคิวเนาะครับเนาะ โอ้ คนหลายแฮงเลย ต่อคิวรับเงินไผก็ได้ โอ้ หลายแฮง
เขาโอนให้แต่ตีซ่าน เขาเบิ่งให้
โอ้ คนหลายๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศการรับเงินพี่น้อง โอ้ คนหลายแฮง สาขาหนองผือเนาะครับเนาะ เบิ่งนะครับ คนหลายแฮงมาถ่ารับเงินส่วนต่าง
เอาบ่มาเฮ็ดหยัง
ใส่นี้มันเบิกบ่ได้
ขันตีครับ